สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบิ๊กซีมีตัง
สวัสดีครับ
Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาสวัสดีปีใหม่ของ FC ของเราทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมา ติดตามเราดูคลิปเรามาถึงปีใหม่นะครับ ทุกคนครับ เนี่ยครับ นี่ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็นี่นะครับเราก็เป็นแบบถ่ายว่าวแบบ รีวิวว่าวนะครับ นิดนึงนะครับนิดนึง นะครับ แล้วก็ จะมารีวิวว่าวนะครับ บางส่วนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่หมดนะครับ พื้นที่มันเต็มนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่หมดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปรีวิวกันครับไปเริ่มที่ดวงไหน เอาดวงนี้แล้วกันทำใหม่
นำว่าวมาประดับปีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ เอาว่าวมาประดับปีใหม่นะครับสองดวงนี้ก็เซตคู่นะครับ แพ็คคู่นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ปีกดวงนี้จะสายแข็งนะครับ ดวงนี้จะไล่เบานะครับ
ทำนานได้ยังครับดวงตรงนี้
ก็ สดๆร้อนๆเลยนะครับสองห้องก็เพิ่งทำเลยนะครับ ประมาณ3 วันที่แล้วนะครับ หรือ2 วันนี่แหละครับ แล้วก็ไปเทสมาแล้วนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็มัน ก็ต้องปรับแก้นะครับ เพราะ เราใส่แล้วก็ลองไม่ใส่หางนะครับมันก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ
ผม
แล้วก็ยังไม่ได้ไปเทสนะครับ
ดวง
เราก็เทสครั้งเดียวนะครับ ไป
ดวงต่อไปครับ
ต่อครับ ต่อไปนะครับจุฬานะครับตัวนี้ก็ขาหัวใจนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีลุ่มยักษ์นะครับ หรือ
ว่าวปักเป้าครับ
ปักเป้านะครับ ปักเป้ายักษ์นะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณ เมตร 4นะครับเมตร 4เมตร 4เมตร 4ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ เนี่ยครับเครื่องบินครับ ก็จะได้ยินเสียงพลุมานะครับ เพราะเขาก็เริ่มจุดกันแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเครื่องบินนะครับตัวนี้ก็เป็นจุฬาขาวนะครับ ที่นิ่งมากครับ นิ่งที่สุดนะครับ นิ่งสุดๆเลยตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นยักษ์เขียวนะครับ ยักษ์เขียว ยักษ์เขียวนะครับ ตัวนี้ ยักษ์เขียวนะครับ ก็ประมาณเมตร 90นะครับดวงนี้ก็เมตร 70นะครับดวงนี้ก็เมตร 60นะครับ ดวงนี้2 เมตร 10 เซนนะครับ2 เมตร 10 เซน
อันนี้อะไรครับเวลาเปิดช่องนะครับ
จุฬาเปิดช่องดวงแรกนะครับ ที่เราทำกันทั้งครอบครัวนะครับ ใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้นะครับดวงนี้นะครับ เราทำเองนะครับ
ต่อไปก็เป็นคันสนูนะครับ
คันสโนครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคันเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็สโนฟ้าลั่นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รีวิวสโนให้ฟังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์ใหญ่ประจำค่ายนะครับ ก็คือไอ้ยักษ์นะครับไอ้ยักษ์
อาจจะเห็นไม่เต็มตัวนะครับ
ใหญ่ที่ เพราะว่าเราเอาอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ครับก็ขึ้น นิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ลมแรงก็เอาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าจุฬาขาวนะครับ จุฬาขาวจะเอาอยู่กว่านะครับ นี่ครับเครื่องบินนะครับ มีไฟด้วยนะครับนี่นะครับ เปิดได้หลายมี3โหมดนะครับตรงนี้ก็1.70 เมตรนะครับทุกคน1.70 เมตรนะครับนี่ครับเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นอีรุ่มเล็กนะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึง100เซนนะครับ80เซนนะครับ
เปิดช่องนะครับ
เปิดช่องครับเปิดหัวนะครับ
อันนี้นำมาหมดหรือยังครับ
ยังนะครับมีบางส่วนนะครับ พวก ปีที่แล้วนะครับ พวกว่าปีที่แล้วก็ อยู่บนบ้านนะครับ ก็เอาลงมาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกปีที่แล้วก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็เอาพวกยักษ์ใหญ่ลงมานะครับ ใหญ่ๆใหญ่ๆบึ้มๆนะครับ ลงมานะครับนี่นะครับ พวกยักษ์เขียวยักษ์เขียวเนี่ยก็เพิ่งซื้อนะครับตรงนั้นก็เพิ่งทำนะครับ แล้วก็ เครื่องบินเนี่ยเราก็เพิ่งซื้อนะครับ ส่วนที่เหลือแล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วก็มีนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายดูให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีเอกนะครับ มาร่วมสนุกปีใหม่ด้วยนะครับ
FC ใช่ไหมครับ
ครับนี่นะครับ
FC เอกนะครับ
FC เอกนะครับนี่ แล้วก็ ตกแต่งด้วยไฟนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ อันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม
ต้นคริสต์มาสครับ
ต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับ อันเนี้ยอันที่มันเป็นเนี่ย
สายลุงครับผม
สายรุ้งนะครับ สายรุ้งนี่นะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสนะครับคริสต์มาส นะครับ
ครับผมแล้วก็อวยพรปีใหม่ให้กับ FC หน่อยครับ
อันนี้เราก็ซื้อไฟมาใหม่ค่ะ ก็ให้ FC ปีนี้นะครับที่ติดตามเราแล้วก็ดูคลิปเรามาถึงปีใหม่นะครับ แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ก็ 31 ธันวานะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของ 2567 นะครับ ปีหน้าก็ 2568 นะครับท่านผู้ชม ก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วครับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยเงินและร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่นะครับ